สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับคุณครูนวพล ลาบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับระดับเสียงความถี่เสียงกับการเริ่มได้ยินนะครับสำหรับหูมนุษย์แล้วนะครับ ความเข้มเสียงที่มนุษย์ สามารถได้ยินนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ความเข้มเสียงที่มีค่าน้อยที่สุดเลยนะครับที่มนุษย์สามารถได้ยินนะครับก็คือสิบยกกำลังลบสิบสองวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วไปจนถึงความเข้มเสียงมากที่สุดนะครับที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อแก้วหูนะครับก็คือหนึ่งวัตต์ต่อตารางเมตรครับโดยค่าความเข้มเสียงเหล่านี้นะครับเป็นค่าความเข้มเสียงที่ใช้กับเสียงที่มีความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับส่วนเสียงที่มีความถี่อื่นๆเนี่ยตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันต่อไปนะครับ นักเรียนสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันมากนะครับห่างกันถึงหนึ่งล้านล้านเท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเพื่อลดความกว้างของตัวเลขลงนะครับ จึงต้องใช้สเกลล็อกการิทึมนะครับมาลดความกว้างของตัวเลขลงนะครับ ค่านี้เรียกว่าระดับเสียงนะครับมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับสัญลักษณ์ย่อก็คือตัวเบต้านะครับ เบต้าเท่ากับสิบล็อก นะครับ ปิดวงเล็บ I หรือว่าความเข้มเสียงนะครับหารด้วย I ศูนย์ หรือว่าความเข้มเสียงอ้างอิงนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสองวัตต์ต่อตารางเมตรนั่นก็คือความเข้มเสียงน้อยที่สุดที่มนุษย์สามารถได้ยินได้นะครับที่เสียงความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราได้ยินเสียงที่มีความเข้มเสียงอ่ะสิบยกกำลังลบสิบสองวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เราลองมาหา ระดับเสียงกันนะครับในหน่วยเดซิเบลนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับอลองคำนวณดูนะครับเบต้าเท่ากับสิบ ล็อก I ก็คือสิบยกกำลังลบสิบสองนะครับส่วน I ห้อยศูนย์ก็คือสิบยกกำลังลบสิบสองเช่นเดียวกันนะครับสังเกตว่า สิบยกกำลังลบสิบสองตัดกันเหลือหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจะได้เป็นเบต้าเท่ากับสิบ ล็อก หนึ่งนะครับ การหาค่าล็อกของหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาดูว่าสิบ ยกกำลังอะไรแล้วได้เป็นหนึ่งนะครับเราพบว่าสิบยกกำลังศูนย์แล้วได้เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นค่าล็อกหนึ่งก็คือศูนย์นะครับ เบต้าเท่ากับสิบล็อกหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้น เบต้าจึงเท่ากับศูนย์นะครับระดับเสียงเป็นศูนย์เดซิเบลนั่นเองครับ ต่อมานะครับนี่คือตารางของระดับเสียงในหน่วยเดซิเบลนะครับสังเกตว่าการหายใจปกตินี้ก็จะมีระดับเสียงประมาณสิบเดซิเบลนะครับ แล้วไปจนถึงนะครับการแสดงดนตรีประเภทร็อกนะครับระดับเสียงก็หนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลนะครับ ระดับเสียง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลเนี่ยก็ถ้าฟังไปนานๆนี้ก็จะทำให้ ระบบประสาทของหูนะครับเสื่อมอย่างถาวรได้นะครับส่วนตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลขึ้นไปนะครับก็จะทำอันตรายต่อแก้วหูได้นะครับจนถึงทำให้แก้วหูชำรุดในทันทีได้นะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงดังมากๆนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพหูดีๆด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ อ่าก็จะมีไมโครโฟนรับ คลื่นเสียงนะครับแล้วก็มีจอแสดงผลนะครับแล้วก็สวิตช์เลือกการทำงานนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีแอปพลิเคชัน Sound Experiment ของสสวทนะครับ ที่ใช้บนสมาร์ทโฟนระบบ Android นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาลองใช้ได้นะครับ มาดูตัวอย่างที่ สิบสองจุดหก นะครับระดับเสียงของเสียงซึ่งมีความเข้มเสียง สามจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ดวัตต์ต่อตารางเมตรมีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็ใช้สมการเบต้าเท่ากับ อ่าลบหางเลยนะครับ เบต้าเท่ากับ สิบ ล็อก i ส่วนด้วย i ศูนย์นะครับ แทนค่าลงไป สิบ ล็อก i ก็คือ สามจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ดนะครับนักเรียน ส่วน i ศูนย์ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสิบสองครับ สิบ ยกกำลังลบสิบสองเป็นการหารนะครับแล้วก็ เอาขึ้นไปข้างบนก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังสิบสองนะครับ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้านะครับ จากนั้นนะครับคุณสมบัติของการล็อกนะครับล็อกของตัวเลขที่คูณกันนะครับเราสามารถที่จะแจกแจงออกมาได้นะครับ ก็จะกลายเป็นเบต้านะครับเท่ากับ สิบ ล็อก สามจุดสอง นะครับบวกกับล็อก สิบ ยกกำลังห้าครับ เบต้าเท่ากับ สิบ อ่าล็อก สามจุดสอง นี้ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ล็อก สามจุดสอง นะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนล็อกสิบยกกำลังห้านะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ เพราะว่าง่ายนะครับ เราก็มาพิจารณาว่า สิบ ยกกำลังเท่าไหร่แล้วได้สิบยกกำลังห้านะครับ นั่นก็คือห้านั่นเองนะครับ สิบยกกำลังห้าได้สิบยกกำลังห้านะครับ ง่ายๆนะครับ ดังนั้น b จึงเท่ากับ สิบ คูณกับ ห้าจุดห้าหนึ่ง b เท่ากับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง เดซิเบล เป็นคำตอบครับ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ระดับเสียงนะครับที่มนุษย์สามารถได้ยินได้นะครับก็มีตั้งแต่ศูนย์เดซิเบลจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลนะครับ สำหรับเสียงความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับส่วนเสียงที่มีความถี่อื่นๆนะครับก็จะมี ความสามารถในการได้ยินเสียงเนี่ยแตกต่างจากเสียง หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับยกอย่างเช่น ที่นะครับเสียงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะได้ยินเสียงนะครับเริ่มตั้งแต่ระดับเสียง ประมาณ สี่สิบ เดซิเบลนะครับไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เดซิเบลนะครับ นะครับนี่คือ สี่สิบ เดซิเบล อ่านี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เดซิเบลแล้วกันนะครับ นะครับสังเกตว่าที่ความถี่เสียงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์กับที่ความถี่เสียง หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ย ความสามารถในการได้ยินเสียงของมนุษย์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดู ความถี่ของเสียงด้วยนะครับ ถามว่า มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะได้ยินเสียงที่มีระดับเสียงมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลได้ไหมโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อแก้วหูก็ตอบว่าได้นะครับแต่เสียงน่ะจะต้องมีความถี่นะครับหนึ่งร้อยเฮิรตซ์หรือว่าห้าสิบเฮิรตซ์นะครับความถี่ช่วงนี้แต่ถ้าเป็นความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ยจะไม่ได้แล้วนะครับสูงกว่า หนึ่งพัน เฮิรตซ์ก็ไม่ได้นะครับ เส้นสีแดงที่อยู่ข้างล่างนี้จะเรียกว่าขีดเริ่มเปลี่ยนของการได้ยินนะครับส่วนเส้นสีแดงที่อยู่ข้างบนนี่จะเรียกว่าขีดเริ่มเปลี่ยนของการเจ็บปวด ซึ่งเส้นสีแดงสองเส้นนี้นะครับจะบ่งบอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะได้ยิน ระดับเสียงเนี่ยตั้งแต่กี่เดซิเบลจนถึงกี่เดซิเบลนะครับในช่วงเสียงความถี่ต่างๆนะครับ ภาพนี้นะครับแสดงความถี่เสียงนะครับ ที่ได้ยินกับความถี่เสียงที่ผลิตนะครับของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมนุษย์นะครับความถี่เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเฮิรตซ์นะครับจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับความถี่เสียงที่ผลิตนะครับก็คือความถี่เสียงพูดนั่นเองนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยเฮิรตซ์จนถึง แปดพัน เฮิรตซ์นะครับสุนัขแมวค้างคาวนะครับสังเกตว่าสุนัขเนี่ยนะครับความถี่เสียงที่สามารถได้ยินเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ก็คือสามารถรับรู้เสียงความถี่เนี่ยได้เหนือกว่ามนุษย์อีกนะครับ สำหรับกราฟนี้นะครับก็จะแสดงระดับความดังของเสียงนะครับ ความดังของเสียงกับระดับเสียงเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ยนะครับ ระดับเสียงศูนย์เดซิเบลเนี่ย นะครับมนุษย์ก็จะได้ยินเสียงที่ระดับความดังศูนย์ฟอนนะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล มนุษย์ก็จะได้ยินความดังของเสียงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟอนนะครับสำหรับ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้า ที่ความถี่เสียงอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ความดังศูนย์ฟอนเนี่ยจะเทียบเท่ากับ ระดับเสียง สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ เดซิเบลนะครับนี่ครับ ส่วนความดังของเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟอนเนี่ยจะเทียบเท่ากับระดับเสียงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เดซิเบลโดยประมาณ นั่นหมายความว่าที่ระดับเสียงเดียวกันนะครับ มนุษย์อาจจะได้ยินความดังของเสียงนี่ไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงด้วยครับ